สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re ไอ ดี
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ
ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกมมือถือนารูโตะแนว อาร์ พี จี เปิดใหม่บนสโตร์ไทย อัปเดตล่าสุด อ่าตัวเกมมีโค้ดแจกด้วยนะครับผม ผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะอ่าเกมนี้เล่นได้ทั้งสองระบบนะครับทั้ง iOS และ Android ภาพโคตรสวยครับผมบอกเลยเกมนี้นะ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมและระบบ gameplay ครับผม สำหรับที่การเล่นนะครับผมให้เรามาที่ Story ครับอ่าเกมนี้เราจะเล่นผ่านเนื้อเรื่องของนารูโตะเลยนะครับทุกคนนะผมอยู่ที่บทที่ห้าแล้วนะครับผมนะนี่ก็จะมีให้เรา อ่าเลือกเล่นนะทุกคนเป็นสามระดับเนาะอ่ามันก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆเนาะอ่าให้เรามาเล่น Story ก่อนนะครับกดติ๊กเข้าไป ของผมอยู่ที่ด่านห้าขีดหนึ่งนะครับผมนะอ่า ไปได้เลยครับนี่อันนี้ก็จะเป็น อ่าของที่จะ drop ในด่านนั้นเนาะแล้วก็ อ่าหนึ่งด่านเราต้องเก็บให้ครบสามดาวนะคนนะทำตามนี้เลยนะครับผมโอเคกด ต่อสู้ได้เลยครับอ่าเกมนี้เราสามารถจัดทีมต่อสู้ได้สูงสุดหกตัวละครนะครับอ่าตัวละครของเกมนี้นะครับผมก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดห้าธาตุนะครับผมมีธาตุอ่านี่ธาตุลมอ่าธาตุลมธาตุไฟธาตุดินธาตุน้ำแล้วก็สายฟ้านะครับแล้วก็สายของตัวละครก็จะมี สาย เอ ที เค สายป้องกันแล้วก็สาย skill นะครับผมมีสามสายเนาะของตัวละครนะครับแล้วก็จะมีแพ้ทางชนะทางของธาตุต่างๆนะทุกคนเห็นไหมครับ ไฟชนะลม ลมชนะสายฟ้า สายฟ้าชนะดินดินชนะน้ำ น้ำชนะไฟนะครับก็วนแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็เกมนี้ครับผมมันจะมี อ่า combo ของ skill ของตัวละครอยู่เนาะตรงนี้ครับผมเราสามารถกดดูได้นะว่าตัวละครที่เรามีอยู่ในทีมผมมัน combo กับตัวไหนบ้างนะทุกคนนะดูได้ตามนี้เลยนะครับผม โอเคครับ หรือว่าเราสามารถกดจัดทีมอัตโนมัติตรงนี้ก็ได้นะทุกคนนะมันจะหาตัวละครดีที่สุดให้เราเนาะเห็นไหมครับแบบนี้เลยนะโอเคอันนี้ก็จะเป็นพลังลบของเรานะโอเคจัดทีมเสร็จกด Battle ครับ มีเนื้อเรื่องเนาะกด skip ได้เลยครับผม อ่ะระบบการต่อสู้เกมนี้จะเป็นแนว Turn Based นะทุกคนนะนะครับมีระบบ auto มีระบบเร่งความเร็วสูงสุดอยู่ที่คูณสามเนาะผมแนะนำให้ใช้คูณสองนะครับผมนะกำลังพอดีนะนะครับ นี่นะครับสกง skill กราฟิกโคตรสวยผมบอกเลยนะเกมนี้เป็นตัวเกมที่อัปเดตล่าสุดนะครับผมนะเปิดใหม่บนสโตร์ไทยนะครับผม นี่ซากุระครับผมตัวฮิวนะ ซาสึเกะอัคระครับผมตัวนี้โคตรโหดนะผมบอกเลยนะ เรียบร้อยครับผม พอเราชนะก็ จะได้รับ item แล้วก็ เอ็กซ์ พี นะครับผมแล้วก็ผมได้รับสามดาวเนาะตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบนึงครับผมอ่าด่าน ห้าขีดสอง นะ อ่าโอเคกดจัดทีมนะอ่าเดี๋ยวผมจะเอา อ่าซากุระออกแล้วกันนะ ตัวฮิวไม่ต้องใส่ครับ อ่าเอาโจจิเข้าไปแทนเนาะ มา battle ครับผม อ่าลองมาเล่นดูนะใครที่ชื่นชอบแนว อาร์ พี จี เนาะระบบต่อสู้จะเป็น Turn Based นะครับผม ความเร็วใช้ที่คูณสองกำลังพอดีนะทุกคนนะอ่าไม่เร็วไม่ช้าเกินไปนะครับผมนี่โจจิครับ ultimate มันจะโจมตีแบบ เอ โอ อี นะสำหรับโจจินะทุกคนนะ อ่าเป็นตัวที่ทำให้ศัตรูติด stun แล้วก็เจาะเกราะได้ดีมากนะครับ คาคาชิกับผมพันปักษานี่เห็นไหมครับ นี่ นารูโตะ จะตีติดครินะแล้วก็คาบูโตะนี่ไม่รู้เอามาทำไมนะครับผมอยากกากเลย จันไกครับผมโอ้โห เปิดประตูทั้งแปดครับ ซาสึเกะครับผม พันปักษาไปเรียบร้อย ภาพโคตรสวยนะครับผมเรามาเล่นดูนะครับได้รับ item ครับผม อ่าแล้วก็ จะมีกล่องรางวัลให้เรากดรับเนาะตรงนี้ถ้าเราเก็บดาวครบนะทุกคนหนึ่งบทจะต้องเก็บดาวให้ครบสามสิบดาวนะทุกคนเห็นไหมครับมันก็จะแจกพวกตัวกาชาแจกเศษตัวละครในพวกนี้เนาะ อ่าต่อไปเดี๋ยวเรามาดูระบบนินจานะทุกคนนินจานะครับนินจาก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด ห้าธาตุเนาะธาตุลมธาตุไฟธาตุดินธาตุน้ำอ่าสายฟ้านะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวละครต่างๆเนาะ ตัวละคร ระดับสูงสุดจะอยู่ที่ Triple S นะครับทุกคนนะอ่านี่ครับตัวแรกครับผมซากุระนะครับผม อ่าซากุระเนาะอ่าร่างนี้จะเป็น อ่าร่างที่เป็นใช้อ่าเขาเรียกว่าอะไร ที่มีตัวหนอนออกมา แล้วก็โอโรจิมารุครับผมนี่ ดันโซ อันนี้ อ่าโอบิโตะใช่ปะครับแต่ในเกมมันจะเขียนว่ามาดาระนะ อ่าแล้วก็อันเนจิครับผมเนจิ แล้วก็อันนี้ อะไรวะอ่า โคชุกินะครับ แล้วก็คิลเลอร์บีนะครับผมอันนี้น่าจะโหมด สัตว์หางนะ อ่าแล้วก็ คุซินะครับผมแม่นารูโตะนั่นเองนะครับแล้วก็ อ่านางาโตะนะอ่าเซนจูฮาชิรามะรุ่นที่หนึ่งนะครับอ่าแล้วก็ไลคังเงะ อ่าซึนาเดะครับผม อ่าซึนาเดะแล้วก็ คาบูโตะนะ นี่จันไกครับผมเปิดประตูทั้งแปดครับร่างขั้นสุดยอดอ่ารุ่นที่สามครับผม รุ่นที่สามอันนี้จะเป็นร่างสัมภเวสีนะ อ่าแล้วก็มินาโตะรุ่นที่สี่ อ่าโทบิรามะรุ่นที่สองครับ อ่าซาสึเกะ ซูซานุโอนะครับ แล้วก็ มีหลายตัวนะคนนะนี่ครับนารูโตะเก้าหางสถิตนะครับผมนะแล้วก็มาดาระเนาะแล้วก็จะเป็น อ่าโทบิรามะนะครับผมอันนี้จะเป็นอ่าที่อยู่ในเนื้อเรื่องของซามูไรเนาะอันนี้นะครับ อ่าแล้วก็เพี้ยนหกวิถีนะทุกคนนี่ อันนี้จะเป็นร่างสุดยอดนะ อ่าหลายตัวนะครับผมนะเห็นไหมครับ ระดับรองลงมาก็จะเป็น อ่า ดับเบิล เอส บวกนะทุกคนนี่ นี่อุจิวะชุยนะครับผม หลายตัวนะครับ บอกเลยครับผมเกมนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูระบบอัปเกรดตัวละครเนาะ จะอัปเกรดคาคาชิแล้วกันนะครับ ก็จะมีข้อมูลต่างๆของตัวละครเนาะเห็นไหมครับสาย เอ ที เค นะคาคาชิอ่ะ อ่าเป็น ธาตุสายฟ้าเนาะ ครับความสามารถก็นี่เลยเห็นไหมครับ สามารถสายฟ้าเจาะเกราะอะไรพวกนี้เนาะ มี skill นะทุกคน skill มีทั้งหมดหก skill นะทุกคนนะนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill อ่า เอ จี เอ็น skill เนาะอันนี้จะเป็น skill ที่ปลดล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ อัปเกรดก็ผมก็จะมีให้เราอัพเลเวลตัวละครนะ กดอัพครั้งเดียวได้เลยนะครับแล้วก็จะมี rank up ตรงนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นการเลื่อนขั้นของตัวละครเนาะ จากแรกๆจะเป็นสีขาวเนาะจากสีขาวกลายเป็นสีเขียวสีเขียวกลายเป็นสีฟ้านะครับ ระบบอัพดาวนะผมอัพดาวก็หาตัวละคร ตัวซ้ำมานะทุกคนนะอ่าหรือว่าหาเศษมาเนาะสามสิบเศษนะครับระบบ skill สามารถอัปเกรดได้นะครับผม skill เราสามารถอัพได้ตามเลเวลของตัวละครของเรานะเห็นไหมครับอย่างเช่นตัวละครเลเวลสิบเจ็ดก็อัพ skill เลเวลสิบเจ็ดนะทุกคนนะตามนี้แล้วก็อันนี้จะเป็น Warzone เนาะอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะปลดล็อก เป็นอะไรนะอ่าน่าจะเป็น อ่าคล้ายๆแบบลูกไฟพิเศษเนาะอ่าประมาณนี้นะครับ อ่าเรามาเล่นดูนะครับผมนะสามารถจัดทีมได้นะ line up ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะมีพวก อ่าระบบกาชาปองเนาะตรงนี้นะครับกาชาปองเนี่ยกาชาปองก็จะมีสองตู้นะทุกคนนะตู้เชิญเพื่อนแล้วก็ตู้ advance เนาะถ้าใครอยากจะหาตัวละครระดับ Double S ก็มาหาตู้นี้นะทุกคนนะมันมีโอกาสออกอยู่นะไม่เกลือนะทุกคนผมสุ่มดูแล้วนะครับ ออก อ่าคาคาชิเนาะอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะว่ามันออกตัวไหนบ้าง อ่าแป๊บหนึ่งนะครับหาก่อน ตัวนี้ปะไม่มีนะครับ นี่เห็นไหมครับเนี่ยที่มันจะออกเนาะนี่อ่าโทบินะครับ จิรายะ โอโรจิมารุซึนาเดะนะครับนารุโตะหมวดเซียนนะครับอุจิอ่าอิทาจิอ่า ฮิดันนะครับ ซาโซริดิอิดาระยาโจอะไรพวกนี้เนาะนะครับมีหลายตัวนะที่มันจะออกนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ดวงแล้วเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ดูเนาะสิบใบแล้วกันนะครับ ปึ๊บ อ่า ขอบอกไว้ก่อนเนาะเกมนี้สุ่มครบแปดสิบครั้งการันตีตัวละครระดับ Double S นะครับคนอ่าโอเคสุ่มสิบใบครับผม แอนิเมชันก็จะประมาณนี้เลย ปึ๊บเฮ้ยลูกไฟสีส้มครับ ลุ้นดูโอ้โหคาคาชิครับผมได้ตัวซ้ำนะระดับ S นะครับทุกคนอ่าโอเคอยู่นะครับ เอาไว้อัพดาวตัวละครเนาะอ่านะครับผมก็จะมี อ่าระบบการอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆเนาะตรงนี้เห็นไหมครับอัปเกรดดาวกระจายชุดเกราะอะไรพวกนี้นะ สามารถเลื่อนขั้นได้นะทุกคนนะอ่านะครับ อ่าระบบ summon ตรงนี้ครับก็จะเป็นการเปิดหาตัวละครของธาตุต่างๆเนาะอ่าต้องมีเลเวลยี่สิบเจ็ดนะถึงจะเปิดได้นะครับอ่าแล้วก็จะมีระบบ Arena พี วี พี นะครับผม Arena พี วี พี เกมนี้ก็ จะวัดกันที่ค่าพลังนะครับทุกคนนะอ่ามีการจัดอันดับเนาะนี่นะครับจัดอันดับนะครับผมนี่ อันดับที่หนึ่งครับผม มากีนะครับ อ่ามากีเนาะผมอยู่ที่อันดับแปดสิบเจ็ดนะครับผมโอเค ให้เรามาจัดทัพผมตรง line up ตรงนี้เนาะนี่นะครับจัดทัพได้เลยเนี่ยกดได้เลยครับผม โอเคกด save ครับ โอเคแล้วก็ดูที่ค่าพลังนะทุกคนนะอาจจะแตกได้นะครับดูดีๆนะครับโอเคคนนี้แล้วกันนะครับ พลังหนึ่งหมื่นปะทะเจ็ดพันนะทุกคนเนี่ยครับกด skip ได้นะตรงนี้นะครับผม ถ้าใครไม่อยากดูก็กด skip ได้เลยนะครับ กดได้เลยเห็นไหมครับ ชนะครับผม แค่นี้เองนะครับผมก็จะมีร้านค้า arena เนาะให้เราแลกคงแลกของอะไรต่างๆนะครับทุกคนนะเนี่ยนะครับ อ่าเรามาเล่นดูนะสำหรับ arena เนาะ อ่านะครับแล้วก็ จะมีแจกโค้ดนะทุกคนสำหรับเกมนี้เนาะอ่ามาที่รูปโปรไฟล์ครับ ซี ดี เค ตรงนี้กรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยนะครับผม อ่า แล้วก็จะเป็นพวกกิจกรรมต่างๆเนาะกิจกรรมรายเดือนนะครับกิจกรรม login อะไรพวกนี้ครับผมก็มีเหมือนกันนะนะครับ login นะครับเช็คอินรายวันอะไรพวกนี้เนาะ เยอะมากครับผมกิจกรรมสำหรับเกมนี้ให้เราเข้าเล่นนะทุกคนนะอ่าลองมาเล่นดูนะครับผม สำหรับเกมนารูโตะมือถือเปิดใหม่แนว อาร์ พี จี นะครับผมเปิดใหม่บนสโตร์ไทยนะ อ่านะครับลองมาเล่นดูนะครับ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับขอเล่นเกมอย่าสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ